ทุกสัดส่วน ขยันสุขภาพดี ต้องทำด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะกำลังกายนะจ๊ะ กำลังกายนะจ๊ะ ให้เลือดลมเดินสะดวก คลายเส้นคลายเอ็นคลายกล้ามเนื้อ เสมอนะจ๊ะ ก็จะได้ทุกสัดส่วน ขยันเอาใจใส่ดูแลร่างกายของเรา เราอยู่ได้ด้วยการออก ทำตามสบายของเรานั่นแหละ กำลังกายนะจ๊ะ ทำขยันทำนะคะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง สุขภาพดี ต้องทำด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะ ร่างกายที่แข็งแรงจ้า ด้วยความห่วงใยและหวังดีให้เลือดลมเดินสะดวก คลายเส้นคลายเอ็นคลายกล้ามเนื้อ การทำมีครอบครัวเนาะ ขอให้เขาดูแลครอบครัวเสมอนะจ๊ะ ก็จะได้ดีนะจ๊ะ ช่วยเหลือตัวเองไว้ดีที่สุด ทุกสัดส่วน ขยัน หลังตื่นนอนนะคะ ก่อนทำงานบ้าน ก็ออกกายบริหารกันนะคะ ทำตามสบายของเรานั่นแหละ ลูกหลานเขาก็ทำให้เราไม่ได้นะ ไม่ต้องขอให้ได้ทำ ง่ายๆ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว นะจ๊ะ ช่วยเหลือตัวเองไว้ดีที่สุด นะจ๊ะ ช่วยเหลือตัวเองไว้ดีที่สุด ทำขยันทำนะคะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง ได้ก็พอใจแล้ว หมดห่วงหมดใยสุขกายสุขใจ ได้ก็พอใจแล้ว หมดห่วงหมดใยสุขกายสุขใจ หลังตื่นนอนนะคะ ก่อนทำงานบ้าน ก็ออกกายบริหารกันนะคะ สุขภาพดี ต้องทำด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ปฏิบัติจ้า หลังตื่นนอนนะคะ ก่อนทำงานบ้าน ก็ออกกายบริหารกันนะคะ ให้เขามาลำบากดูแลเรานะจ๊ะ เขาก็มีงานมีได้ก็พอใจแล้ว หมดห่วงหมดใยสุขกายสุขใจ ให้เขามาลำบากดูแลเรานะจ๊ะ เขาก็มีงานมีการทำมีครอบครัวเนาะ ขอให้เขาดูแลครอบครัว ร่างกายที่แข็งแรงจ้า ด้วยความห่วงใยและหวังดีทุกสัดส่วน ขยันขอให้ได้ทำ ง่ายๆ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว นะจ๊ะ ช่วยเหลือตัวเองไว้ดีที่สุด หลังตื่นนอนนะคะ ก่อนทำงานบ้าน ก็ออกกายบริหารกันนะคะ ตั้งใจทำให้สม่ำทุกสัดส่วน ขยัน ขอให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาไว้นะคะ ลูกหลานเขาก็ทำให้เราไม่ได้นะ ไม่ต้องขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ปฏิบัติจ้า ทำตามสบายของเรานั่นแหละ ตั้งใจทำให้สม่ำได้ก็พอใจแล้ว หมดห่วงหมดใยสุขกายสุขใจ ร่างกายที่แข็งแรงจ้า ด้วยความห่วงใยและหวังดี ร่างกายที่แข็งแรงจ้า ด้วยความห่วงใยและหวังดี ด้วยร่างกายที่แข็งแรง สุขกายสุขใจนะคะทุกท่าน ขอให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาไว้นะคะ เอาใจใส่ดูแลร่างกายของเรา เราอยู่ได้ด้วยการออก หลังตื่นนอนนะคะ ก่อนทำงานบ้าน ก็ออกกายบริหารกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ปฏิบัติจ้า ตั้งใจทำให้สม่ำสุขภาพดี ต้องทำด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะ ได้ก็พอใจแล้ว หมดห่วงหมดใยสุขกายสุขใจ ตั้งใจทำให้สม่ำขอให้ได้ทำ ง่ายๆ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว เอาใจใส่ดูแลร่างกายของเรา เราอยู่ได้ด้วยการออกทุกสัดส่วน ขยันลูกหลานเขาก็ทำให้เราไม่ได้นะ ไม่ต้องเสมอนะจ๊ะ ก็จะได้ให้เลือดลมเดินสะดวก คลายเส้นคลายเอ็นคลายกล้ามเนื้อ ขอให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาไว้นะคะ ด้วยร่างกายที่แข็งแรง สุขกายสุขใจนะคะทุกท่าน ให้เขามาลำบากดูแลเรานะจ๊ะ เขาก็มีงานมีให้เลือดลมเดินสะดวก คลายเส้นคลายเอ็นคลายกล้ามเนื้อ ดีนะจ๊ะ